นายกเผยส่งร่างพรบกู้เงินให้กฤษฎีกาสิ้นสัปดาห์นี้ นายกเผยส่งร่างพรบกู้เงินให้กฤษฎีกาสิ้นสัปดาห์นี้ยันใช้งบทุกบาททุกสตางค์ถูกต้องตรงไปตรงมาหลังถูกมองใช้งบทำซอฟต์พาวเวอร์ ห้าพันสี่ร้อย ล้านเกินความเป็นจริง นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนอกสถานที่จังหวัดหนองบัวลำพูวันนี้ว่าเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนอกสถานที่ครั้งแรกซึ่งจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวต่ำที่สุดนอกจากนี้ยังมีจังหวัดที่เกี่ยวข้องที่ได้มารับฟังปัญหาอาทิบึงกาฬเลยหนองคายและอุดรธานีซึ่งก็เป็นกลุ่มจังหวัดที่ได้มีการพูดคุยกันในวันนี้โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดมาเสนอปัญหาและก็ในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตรที่ดินทำกิน มีการให้เอกสารสิทธิ์เรื่องของความยากจนก็จะมีการยกระดับรายได้ผ่านกระบวนการต่างๆทั้งราคาพืชผลรวมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยว ขณะที่เรื่องของยาเสพติดชัดเจนว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากก็ต้องมีการบำบัดแล้วก็จัดการกับผู้ค้าใหญ่อย่างชัดเจน นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเรื่องของการท่องเที่ยวกลุ่มจังเจ้าหัวนี้ถือว่าเป็นเมืองรองมีสถานที่ท่องเที่ยวและวัฒนธรรมมีอาหารการกินที่น่าสนใจ ตนจึงได้สั่งการผ่านไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาว่าให้มาดูแลเป็นพิเศษและกำชับสำนักงานการท่องเที่ยวของจังหวัดนั้นๆให้มีการดูแลและขุดศักยภาพออกมาเพื่อให้กับประชาชนทุกคนทราบให้เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว สี่ถึงห้า จังหวัดนี้เกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของสินค้าโอท็อปที่มีคุณภาพสมควรได้รับการสนับสนุนซึ่งช่องทางการจัดจำหน่ายถือเป็นเรื่องสำคัญโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ให้สถานีกลางบางซื่อเป็นเหมือนกับ department store ที่จะมีการพัฒนาต่อไปให้เป็นหน้าร้านที่เหมาะสม ส่วนเรื่องการค้าขายออนไลน์กระทรวงเดือจะฟอร์มทีมขึ้นมารวมกับกระทรวงพาณิชย์เพื่อให้มีการเข้าถึงสินค้าให้ได้มากขึ้น นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจังหวัดหนองบัวลำพูที่กล่าวมาว่ามีรายได้ต่อหัวต่ำที่สุดก็ได้มีการพิจารณาทำฝายเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งทั้งหมด เก้าสิบสอง ฝายแล้วได้สั่งการให้กรมประมงนำพันธุ์สัตว์น้ำมาปล่อยด้วยเพื่อให้ประชาชนได้มีการหาปลาประกอบอาชีพได้ ส่วนเรื่องปัญหาที่ดินทำกินที่บอกว่าจะให้มีการทำที่ดินสปก.ให้เป็นโฉนดให้ประชาชนมีที่ทำกินได้อย่างถูกต้อง ขณะที่เหตุผลหนึ่งที่ความเจริญยังไม่มาสู่จังหวัดหนองบัวลำพูก็เพราะว่าระบบการคมนาคมทั้งหลายยังไม่ดีพอในการพิจารณาหลายๆเส้นทางเพื่อให้เชื่อมต่อหลายๆจังหวัดเพื่อกระตุ้นความเจริญให้เกิดขึ้นได้ ผู้สื่อข่าวถามว่าได้มีการสอบถามความคืบหน้าเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตกับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอย่างไรบ้างนายกรัฐมนตรีตอบว่าก็ได้มีการพูดคุยกับนายจุลพันธ์ไปในที่ประชุมเมื่อกี้ก็จะมีการส่งให้กฤษฎีกาภายในสิ้นอาทิตย์นี้ ส่วนกรณีที่มีการมองว่าคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติใช้งบประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ล้านเป็นการใช้งบสูงเกินจริงนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเดี๋ยวจะต้องมาพิจารณากันอีกทีเพราะงบประมาณทุกบาททุกสตางค์รัฐบาลให้ความสำคัญก็ต้องชี้แจงได้และก็ต้องเป็นประโยชน์แก่ประชาชน ซึ่งมีหลายๆกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็ต้องให้เจ้ากระทรวงเห็นชอบจะต้องขับเคลื่อนงานผ่านกระทรวงที่รับผิดชอบอย่างถูกต้องและตรงไปตรงมา